ว่าเขากำลังจะตาย คุณตาจะกลับไปเล่นเกมอีกครั้ง เพราะนั่นคือสิ่งที่มีความหมายต่อชีวิตของคุณตามากที่สุดแล้ว
ไอ้ซันเราจะไม่กินเหล้าที่ยังล่ะ
เมื่อชีวิตของกีฮุนไม่มีทางออก กีฮุนก็แบกหน้าไปยืมเงินกับเมียเก่าของเขา แต่ทว่าผัวใหม่ของเธอกลับมาพอดี ผัวใหม่ได้ยื่นเงินให้กับกีฮุน บอกว่าไม่ต้องคืนเงินก็ได้ แต่อย่ามายุ่งกับครอบครัวเขาอีก กีฮุนฉุนขาดเขาต่อยแล้วก็ฟาดเงินกลับคืนไป ตอนนี้กีฮุนลังเลใจแล้วว่าเขาจะเอายังไงกับชีวิต ส่วนทางด้านซังอู ลูกพี่ลูกน้องของกีฮุน พอกลับมาถึง เขาก็โดนข้อความทวงเงินโดยทันที เขาเล่นหุ้นและก็ลงทุนจนหมดตัว แถมเขายังเอาบ้านของแม่ของเขาไปจำนองอีกด้วย แม่ของซังอูคิดมาตลอดว่าลูกของตัวเองเป็นเด็กดี เป็นเด็กฉลาดไปดูงานถึงเมืองนอกเมืองนา จบมหาวิทยาลัยชื่อดัง จนกระทั่งตำรวจตามมาจับเขาถึงที่บ้าน ต่อหน้าแม่ของซังอู แต่ทว่าไม่พบตัวของซังอูว่าอยู่ที่นี่ ซังอูคับแค้นใจเป็นอย่างมาก จนเขาคิดจะรมควันฆ่าตัวตาย แต่ทว่าความหวังของซังอูก็กลับมาอีกครั้ง เมื่อเกมเริ่มติดต่อกลับมา ทางด้านหญิงสาวที่ขโมยเงินของกีฮุนไป เธอชื่อว่าคังแซบยอก เธอหนีมาจากเกาหลีเหนือพร้อมกับน้องชายของเธอ ซึ่งตอนนี้ติดอยู่ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เธอโดนนายหน้าลักลอบพาคนเข้าเมือง หลอกเชิดเงินเอาไป เธอต้องหาเงินก้อนใหญ่ เพื่อพาแม่ของเธอที่ติดอยู่ที่เกาหลีเหนือข้ามมาที่เกาหลีใต้ให้ได้ ส่วนทางด้านผู้มีพระคุณของกีฮุน ที่ช่วยชีวิตของกีฮุนในเกม AEIOU หยุด เขาชื่อว่าอาลีเขาโดนนายจ้างโกงเงินเดือน
อารี
ไม่ยอมจ่ายเงินเดือนเขามาหลายเดือน เขาหมดตัวทั้งๆที่เขาอยากจะกลับประเทศ
อารี
เมียและลูกเล็กที่รอเขาอยู่ที่บ้าน เขาได้พลั้งมือทำมือของนายจ้างของเขาติดเข้าไปในเครื่องจักร มือของนายจ้างของเขาโดนเครื่องจักรบดจนเละ ถ้าไม่มีเงินอาลีจะอยู่รอดได้อย่างไร นี่คือตัวอย่างของแรงงานต่างด้าวที่ดิ้นรนเอาตัวรอดในเกาหลี ส่วนทางด้านไอ้ตัววางกล้ามทำเป็นขาใหญ่ในเกม มันชื่อว่าด็อกซู ไอ้มาเฟียตกอับ มันมีปัญหากับเจ้านายของมัน
ด็อกซู
ไม่หนำซ้ำมันยังไปติดหนี้การพนันจากบ่อนต่างประเทศ
ด็อกซูลูก ด็อกซู ด็อก
ด็อกซูมันวางแผนจะปล้นเงินรางวัลในเกม
ด็อกซูด็อกด็อก
แต่มันก็พลาดท่า ถูกลูกน้องคนสนิทของมันหักหลัง พาคนจากบ่อนมาตามจับตัวของมัน ด็อกซูแค้นลูกน้องของมันมาก มันก็สวกลูกน้องของมันด้วยมีดจนตาย ก่อนที่มันจะกระโดดสะพานหนีไป
ทั้งหลังใส่
형이 안 돌아온 지 정확히 얼마나 됐죠?
ไฟ
อ้าวไม่กลัวจะคือ
ส่วนทางด้านนายตำรวจคนหนึ่งที่เขาเริ่มจะสงสัยในนามบัตรที่กีฮุนเอาไปแจ้งความเอาไว้
ทั้งไฟใส่ตัว ทำไฟ
เขาได้มาตามหาพี่ชายของเขาที่หายตัวไปอย่างปริศนา เขาตามมาถึงห้องของพี่ชาย
นั่นก็คือ
และเขาก็ได้พบกับนามบัตร
ฟอนแมนนี้คือพี่ชาย
ที่มันดันไปเหมือนกับนามบัตรที่กีฮุนเอามาแจ้งความเอาไว้ในวันนั้นเลย
ฟอนแมนนี้คือพี่ชายของ
เขาเริ่มจะคิดว่าเกมที่มันเดิมพันด้วยชีวิต มันจะมีอยู่จริงๆหรือเปล่า
เขา
กีฮุนเดินกลับบ้านอย่างสิ้นหวัง เขาได้พบกับนายตำรวจที่ตามมาหาพี่ชายของเขา ตำรวจคนนี้เขาชื่อว่าฮวังจุนโฮ
ไอ้โย
ฮวังจุนโฮเขาได้ถามรายละเอียดเกี่ยวกับเกมกับกีฮุน แต่ทว่ากีฮุนเขาไม่ตอบอะไรเลย
ไอ้ที่
จนกระทั่งกีฮุนกำลังจะเดินเข้าบ้าน กีฮุนก็ได้พบกับนามบัตร นามบัตรที่มาเชิญเขาเข้าร่วมเล่นเกมอีกครั้ง ท้ายที่สุดของเรื่องชะตากรรมของเหล่าหมาจนตรอกก็ต้องกลับมาเล่นเกมอีกครั้ง แต่ทว่าการเดินทางในครั้งนี้ดันมีนายตำรวจที่ชื่อว่าฮวังจุนโฮขับรถติดตามไปด้วย
ตกแต่ง
และคังแซบยอกสาวจากเกาหลีเหนือ
บอกว่า ร่างกายต้องการอย่างนั้นว่า
ก็ดันไม่สลบอีกอ้าวจบแล้วครับ
โยพัดลมมาเปิด
เปิดเฮียสิ
ใน Squid Game ตอนที่ 3 นายตำรวจที่ชื่อว่าจุนโฮได้ตามรถตู้มาจนถึงท่าเรือ มีรถตู้หลายคัน พาผู้เล่นมาขึ้นเรือที่ท่าเรือแห่งนี้ จุนโฮแอบซ่อนมาทางใต้รถตู้
ลงไว้ก็ได้
ต่อจากนั้นจุนโฮก็ได้จัดการสังหารเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง พร้อมกับเอาชุดมาปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ ต่อจากนั้นเขาก็เอาบัตรประจำตัวตำรวจ ยัดใส่กระเป๋าเสื้อของศพ แล้วโยนทิ้งลงทะเล หลังจากนั้นผู้เล่นเกมทุกคนก็ถูกพาตัวมาที่ด้านใน พวกเขาถูกเปลี่ยนเสื้อผ้า แต่ทว่าทางด้านคังแซบยอก สาวจากเกาหลีเหนือ เธอไม่ได้สลบจริง ซึ่งปกติเธอก็เป็นหัวขโมย และก็เป็นนักล้วงกระเป๋าตัวยงอยู่แล้ว เธอได้ใช้ความว่องไวแอบซ่อนมีดพกของเธอเข้ามาในเกมด้วย พอผู้เล่นทุกคนฟื้นขึ้นมาก็ปรากฏว่ามีผู้เล่นที่ย้อนกลับมาเล่นเกม 187 คน ฟอนแมนชายหน้ากากดำปริศนาก็ได้สั่งให้จับตาดูผู้เล่นที่ไม่ยอมย้อนกลับมาเล่นอีก ส่วนทางด้านกีฮุน ซังอู อาลี และคุณตาหมายเลขหนึ่ง
199
ก็ได้ตกลงร่วมกันว่าพวกเขาจะช่วยกันเล่นเกมให้ชนะให้จงได้
แต่กีหุ่นนั้น
ส่วนทางด้านนายตำรวจจุนโฮที่ปลอมตัวเข้ามา เขาก็ได้เข้ามาที่ห้องพักของเจ้าหน้าที่ เขาก็เลยได้รู้กฎเหล็กของพวกเจ้าหน้าที่ชุดแดงว่า
แต่กีหุ่น นั้นก็คือ
1. สวมหน้ากากเสมอเมื่ออยู่นอกห้องพัก 2. ห้ามพูดคุยกันถ้าไม่ได้รับอนุญาต 3. ห้ามออกนอกห้องพักโดยไม่ได้รับอนุญาตเช่นเดียวกัน และในห้องพักก็ยังมีกล้องวงจรปิดคอยสอดส่องพวกเจ้าหน้าที่ตลอดเวลาด้วย พอดึกของวันนั้นคุณป้าหมายเลข212ที่ชื่อว่ามีนยอ เธอได้มาโวยวายต่อหน้าพวกเจ้าหน้าที่ว่าเธออยากจะขอเข้าห้องน้ำถ้าเธอไม่ได้ไปเธอขู่ว่าเธอจะปล่อยมันตรงนี้ เจ้าหน้าที่ได้เปิดประตูแล้วก็อนุญาตให้เธอได้ไป
หืม
แต่ทว่าทันใดนั้น คังแซบยอกเธอก็โผล่เข้ามา
พ่อหายไปไหนไปไหน
เธอก็จะขอไปห้องน้ำด้วย เมื่อมาถึงห้องน้ำคุณป้ามีนยอก็ควักอะไรบางอย่างออกมาจากของสงวนของเธอ มันก็คือบุหรี่พร้อมกับไฟแช็กนั่นเอง ทันใดนั้นแซบยอกเธอก็เปิดประตูเข้ามาพร้อมกับใช้มีดขู่คุณป้ามีนยอ
อืม
เธอจะขึ้นไปที่ช่องระบายอากาศ เธออยากจะรู้ว่าที่นี่มันกำลังทำอะไรกันอยู่ แซบยอกเธอคลานไปตามช่องระบายอากาศ โดยมีคุณป้ามีนยอคอยพูดถ่วงเวลาพวกเจ้าหน้าที่เอาไว้ แซบยอกเธอคลานไปจนพบกับห้องที่มีเจ้าหน้าที่
พ่อแม่ให้ล้างขวดนมน้อง
กำลังคนอะไรบางอย่างอยู่ในหม้อขนาดใหญ่ แซบยอกเธอกำลังสงสัยว่ามันน่าจะเป็นน้ำตาลที่ถูกนำมาเคี่ยวจนเหนียวหนึบ แซบยอกเธอกลับลงมาที่ห้องน้ำได้ทันเวลาพอดี
พ่อบอกเดี๋ยว
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเปิดประตูเข้ามา ดูว่าพวกเธอกำลังทำอะไรกันอยู่
내일 얘기해. 지금 얘기해. 씨. 야.
พอเช้าวันรุ่งขึ้นทุกคนก็มากินอาหาร มีผู้เล่นใส่แว่นคนหนึ่งเขาได้พบกับกระดาษอะไรบางอย่างยัดอยู่ในขนมปัง พอเขาอ่านก็เหมือนว่าเขารู้ว่ามันคืออะไรซะด้วย ต่อจากนั้นก็มีการประกาศว่าเกมที่สองกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ผู้เล่นต่างพากันเดินเข้ามาในห้องหลากสีสันอีกครั้ง พอขึ้นบันไดกันมาซังอูได้เดินมาหาแซบยอก เขารู้ว่าแซบยอกแอบหนีไปดูอะไรมา ซังอูเขาอยากจะได้ข้อมูลจากแซบยอก บางทีเขาอาจจะเดาได้ว่าเกมที่กำลังจะเล่นต่อไปเป็นเกมอะไร แซบยอกบอกเพียงว่าเธอได้กลิ่นน้ำตาล พอทุกคนมาถึงด้านบน ห้องนี้มันก็คล้ายกับสนามเด็กเล่น และก่อนที่จะเริ่มเล่น กรรมการก็ได้ให้ผู้เล่นทุกคนทำการเลือกรูปทรงที่ต้องการ ก็มีรูปวงกลม มีรูปสามเหลี่ยม รูปดาว และรูปล่ม ทันใดนั้นซังอูเขาก็เอาคำบอกใบ้ของแซบยอกกับภาพรูปทรงต่างๆมาวิเคราะห์ดู เขาก็รู้โดยทันทีว่าเกมนี้เขาจะเล่นมันยังไง เขาเคยเล่นมันมาแล้วตอนที่เขายังเป็นเด็ก แต่ทว่าซังอูเขากลับไม่บอกเรื่องนี้กับกีฮุนหรือกับคนในทีมเลย เสียแรงที่กีฮุนชื่นชมว่าน้องของเขาเป็นคนที่เก่งและก็ฉลาดมากๆ
공개하겠습니다.
พวกเขาทั้งสี่คนตัดสินใจจะไม่เลือกเหมือนกัน